Gold spot ดีดตัวแรงจ่อทดสอบ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ราคาทองคำไทยกลับมาแตะ ห้าหมื่นสองพัน บาทอีกรอบ หลังสหรัฐกับจีนตอบโต้เรื่องสงครามการค้ารุนแรง สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารการลงทุนในหลากหลายแง่มุมมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้อังคารที่ สาม มิถุนายนนะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำกลับมาดีดตัวแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้กล่าวหาว่าจีนไม่ทำตามข้อตกลงแต่จีนเองก็บอกว่าสหรัฐนั่นแหละที่ไม่ยอมทำตามนะครับทำให้ราคาทองคำก็กลับมาพุ่งจ่อทดสอบ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์อีกครั้งเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการมาของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โก จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับ เช้านี้ราคาเปิดตลาดผันผวนแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่ตอน เก้าโมงเช้าจนถึงเวลา สิบจุดสามศูนย์ น สมาคมค้าทองคำประกาศปรับราคาขึ้นลงไปแล้ว เจ็ด ครั้งนะครับ เปิดตลาดขึ้นมาบวกมา สามร้อยห้าสิบ บาท ก่อนจะปรับขึ้นลง หก ครั้งนะครับ ทำให้ราคาขายทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ณ เวลา สิบจุดสามศูนย์ น อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นแปดร้อยสิบหก บาท สามสิบสอง สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสองจุดหกศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ส่วนการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ปิดบวกมาร่วมร้อยดอลลาร์นะครับ ขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดที่ สามพันสามร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ ก่อนที่เช้านี้จะขึ้นไปทดสอบแถว สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ แล้วก็ย่อตัวลงมา สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ โดยราคา gold spot และแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์นะครับ แล้วก็แรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หลังสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนกลับมาครุกรุ่นอีกครั้งนึงนะครับ โดยเมื่อวันศุกร์ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวหาว่าจีนละเมิดข้อตกลงการค้าเบื้องต้นที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำร่วมกันที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แต่ว่าเช้าวันนี้จีนก็ออกแถลงการตอบโต้ทันที ระบุว่าเป็นฝ่ายสหรัฐนั่นแหละครับที่ไม่ทำตามข้อตกลงพร้อมประกาศมาตรการเตรียมที่จะตอบโต้นะครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวก็เป็นปัจจัยหนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ นอกจากนั้นยังคงต้องจับตาการเจรจาสันติภาพระหว่างผู้แทนจากรัสเซียและก็ยูเครนนะครับที่ได้เปิดฉากเจรจาสันติภาพกันอีกครั้งในวันนี้ณนครอิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อยุติความขัดแย้งที่คงดำเนินอยู่นะครับซึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางยูเครนเองก็ได้เปิดฉากโจมตีฐานทัพทางอากาศที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของทางรัสเซียนะครับทำให้เกิดความเสียหายค่อนข้างมากต้องมาดูแล้วครับว่าวันนี้การเจรจาจะเป็นอย่างไรนะครับจะสามารถพูดคุยกันได้หรือไม่ขณะที่ อี ยู เองก็มีท่าทีที่พร้อมที่จะเตรียมคว่ำบาตรรัสเซียชุดใหม่นะครับต้องมาดูว่าเป็นเรื่องอะไรยังไงบ้างประเด็นนี้ก็ยังเป็นหนึ่งประเด็นสำคัญนะครับที่หนุนให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องติดตามในวันนี้สหรัฐจะเปิดเผยจำนวนการเปิดรับสมัครงานและอัตราการหมุนเวียนของแรงงานเดือนเมษายนนะครับคาดว่าจะลดลงแตะ เจ็ดล้านห้าหมื่น ตำแหน่งนะครับจากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น ตำแหน่ง หากออกมาตามคาดก็จะเป็นผลบวกต่อราคาทองคำนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง วาย แอล จี มองว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot ทะลุ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ขึ้นมาได้ทำให้เกิดมุมมองเชิงบวกในระยะกลางครั้งนะครับแล้วก็เช้านี้ราคาก็ปรับตัวขึ้นทดสอบจุดสูงสุดที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ก่อนจะเกิดการพักตัวหลัง อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเข้าสู่ภาวะ overbought นะครับอย่างไรก็ดีหากการพักตัวของราคาไม่หลุด สามพันสามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์มองว่ายังเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับโดยมีแนวรับในโซน สามพันสามร้อยหกสิบสอง แล้วก็ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์กลยุทธ์การลงทุนดูจังหวะการเข้าซื้อหากราคาพักตัวไม่หลุด สามพันสามร้อยสี่สิบแปด ถึง สามพันสามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาผ่าน สามพันสามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์แล้วก็ขายทองกำไรถ้าราคาไม่ผ่าน สามพันสามร้อยแปดสิบสอง ถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์นะครับหากผ่านไปได้ก็ให้ชะลอไปขายที่แนวต้านถัดไปนะครับขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงมองว่าแม้ว่าราคาทองคำในตลาดโลกจะตอบรับกับปัจจัยบวกที่เข้ามานะครับแต่หลังจากทดสอบแนวต้านที่ระดับ สามพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์แล้วยืนไม่ได้ราคาจึงย่อตัวลงนะครับแนะนำดูว่าจะลงทดสอบแนวรับสำคัญที่ระดับ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์แล้วมีสัญญาณกลับตัวหรือไม่นะครับถ้ามีก็อาจจะเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับด้าน จี แคป Gold มองว่าความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์และก็สงครามการค้ายังหนุนความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนะครับโดยแนะนำรอซื้อที่ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์แนวรับอยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์แล้วก็ สามพันสามร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์มีจุดตัดขาดทุนที่ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ สามพันสี่ร้อยเก้า ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้นับรายวันที่ สามพันสองร้อยหกสิบเจ็ด สามพันสามร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ สามพันสี่ร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ตอนนี้ทองคำกลับมามีแนวโน้มเชิงบวกที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับวันนี้โฟกัสเลยครับสถานการณ์การค้าระหว่างจีนสหรัฐมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่รวมถึงผลการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่อิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะตกลงกันได้อย่างไรนะครับเพราะว่ายูเครนเองก็ได้มีการเปิดฉากโจมตีรัสเซียก่อนที่จะมีการเจรจาสันติภาพไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่ารัสเซียจะทำยังไงต่อตรงนี้ยังคงเป็นปัจจัยหนุนต่อราคาทองคำนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเราดูนะครับจะมีการพูดคุยเพิ่มเติมกับนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองคำในประเทศเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับถ้ามีก็ไปลองฟังกันได้นะครับไปดูกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้กันว่าจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรนะครับถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากด Super Thanks ในช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ